อิจิริ ชิมุดะ วิทวิน ชิมุดะ วิทวิน สุวรรณมณี on court number one หญิงเดี่ยว สิบสี่ ปีนะครับ ต่อไปครับในสนามหมายเลขแปดนะครับ ปุรินิตา ธนาเศรษฐเนตร เอมี่
นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณคณิษฐาศรีตะวันค่ะ กรรมการบริหารสมาคมนะคะ แก่นักกีฬาประเภทหญิงเดี่ยว
ขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่น ขอบคุณทีมโค้ชสิงห์ ขอบคุณพี่แพทที่คอยดูแลร่างกายข้าวมาตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่คอย support ทุกเรื่อง แล้วก็ขอบคุณพี่อมรกายภาพที่คอยเคลียร์ร่างกายให้ข้าว แล้วก็ขอบคุณเอนโซลิงโค แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนกีฬาสุพรรณค่ะ
ด้านบนเวทีค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม